สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 27 กันยายน 2024 กองทัพรัสเซียยังคงใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งมิสไซล์เข้าทำการโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่อง ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 26 และ 27 กันยายน 2024 กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตียูเครนด้วยการใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวน 32 ลำ หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครน กองทัพอากาศของยูเครน สามารถทำการยิงสกัดกั้นโดรนชนิดซาเฮด131 ซาเฮด136 ของกองทัพรัสเซียได้จำนวน 24 ลำจากทั้งหมด 32 ลำ และโดรนซาเฮด131 ซาเฮด136 ของกองทัพรัสเซียได้บินรุกล้ำน่านฟ้าของโรมาเนีย อีกหนึ่งลำบินหลงทิศด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของยูเครน กองทัพรัสเซียโจมตียูเครนด้วยมิสไซล์ KH-22 จำนวน 2 ลูก โดยต่อต้านอากาศยานของยูเครนไม่สามารถสกัดกั้นไว้ได้ และมิสไซล์ชนิดอิสคลันเดอร์ MKN 23 1 ลูกที่กองทัพรัสเซียใช้โจมตียูเครน โดยต่อต้านอากาศยานของยูเครนไม่สามารถสกัดกั้นไว้ได้ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวในยูเครนได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์ยิงโจมตีเข้าใส่อาคารสำนักงานตำรวจในคริฟจิรี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันนี้ครับ 27 กันยายน 2024 ตามการรายงานได้ระบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย เจ้าหน้าที่กู้ภัยของยูเครนยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ และคาดว่าอาจจะมีผู้ที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารที่พังถล่มลงมา กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีเมืองอิสมาอิลในพื้นที่จังหวัดโอเดสซาประเทศยูเครน ตามการรายงานได้ระบุว่า กองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีหมู่บ้านในเมืองอิสมาอิลในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 27 กันยายน 2024 หลังจากที่กองทัพรัสเซียโจมตีหมู่บ้านดังกล่าวแล้วมีรายงานว่ามีชาวบ้านเสียชีวิต 3 ราย เป็นสตรีสูงวัย 2 คน เกิดในปี 1934 และ 1955 และอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตเป็นชายอายุ 73 ปี มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 11 คน ในจำนวนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นเด็กหนึ่ง โอเล็กคิปเปอร์ นายกเทศมนตรีของเมืองได้รายงานว่าอาคารที่พักอาศัย รวมทั้งอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างต่างๆ รวมทั้งรถยนต์ของชาวบ้านได้รับความเสียหาย และบางจุดนั้นเกิดไฟลุกไหม้ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของยูเครนก็ได้เข้าประจำการและทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ ผู้เสียชีวิตก็เป็นผู้อาวุโสครับ อายุ 74 75 และ 90 ปี การโจมตีของกองทัพรัสเซียในแต่ละครั้งก็ได้สร้างความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินของชาวยูเครนอย่างต่อเนื่อง สมรภูมิการสู้รบในพื้นที่จังหวัดคาคิฟนั้น ในพื้นที่เมืองโวฟชังส์มีรายงานว่าเวลานี้ทหารยูเครนสามารถยึดคืนพื้นที่โรงงานอะเกรเกตในพื้นที่ดังกล่าวได้แล้วครับ หลังจากที่ทหารรัสเซียยกกำลังพลเข้าไปและบุกยึดโรงงานดังกล่าว พลโทคิริโลบูดานอฟ หัวหน้าฝ่ายข่าวกรองของยูเครน ได้มอบเหรียญให้กับทหารยูเครนหน่วยต่างๆ ที่ปฏิบัติภารกิจในการยึดคืนโรงงาน กลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพยูเครน ทหารยูเครนที่มีส่วนร่วมในภารกิจยึดคืนโรงงานอะเกรเกตนั้น มีกองพันสตุกนากองพันพารากร กองพันยังเกอร์ และกองพัน RDK พลโทคิริโลบูดานอฟ หัวหน้าหน่วยข่าวกรองของยูเครน ได้มอบเหรียญกล้าหาญให้กับทหารยูเครนทั้ง 4 กองพัน ทหารยูเครนกองพันอาชิเลส ได้รายงานว่าเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2024 ที่ผ่านมา สมรภูมิการสู้รบบริเวณเมืองพิชนี ในพื้นที่กูเปียงส์จังหวัดคาคิฟ ประเทศยูเครน การสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วง เมื่อทหารรัสเซียได้นำยานยนต์ทางทหาร 50 คัน บุกเข้าทำการโจมตีทหารยูเครน ยานเกราะจำนวน 50 คัน และทหารพลร่มของรัสเซีย ได้บุกเข้าไปโจมตีทหารยูเครน กองพันอาชิเลสของยูเครน เมื่อเห็นยานเกราะของกองทัพรัสเซียทั้ง 50 คัน เมื่อขบวนยานเกราะของกองทัพรัสเซียวิ่งเข้าไป
บุกเข้าไป
ในเขตพื้นที่หมู่บ้านโคเลชนิฟกาและหมู่บ้านครูกิยาคิฟกา เขตเมืองพิชนี ทหารยูเครนกองพันอาชิเลสเมื่อเห็นแล้วจึงได้เข้าทำการสกัดกั้นสำหรับกองพันอาชิเลสนั้นสังกัดกองพล 92 ของยูเครน เมื่อกองพันอาชิเลสได้ทำการสกัดกั้นขบวนยานเกราะของกองทัพรัสเซีย ก็เป็นเหตุให้ยานเกราะของกองทัพรัสเซีย ที่วิ่งเข้าไปหมายจะโจมตีทหารยูเครนกองพันอาชิเลสนั้น ขบวนยานเกราะทั้ง 50 คัน ได้รับความเสียหายและถูกทำลายถึง 40 คัน ขบวนยานเกราะของกองทัพรัสเซียถูกทำลายไป 14 คัน ได้แก่รถ BMP 5 คัน รถถัง 3 คัน รถเกราะลำเลียงพล 1 คัน และรถ MTLB จำนวน 1 คัน และรถบรรทุกอูรันส์จำนวน 2 คัน และรถบูคันก้า 1 คัน รถ ATV 1 คัน รวมแล้ว 14 คัน และนอกจากนี้ยานเกราะและยานยนต์ของกองทัพรัสเซีย หน่วยนี้ได้รับความเสียหายอีกจำนวน 26 คัน ได้แก่รถถัง 10 คัน รถ BMP 10 คัน และรถเบรม 1 คัน รถ MTLB 3 คัน อูราน 1 คัน และเบรมอีก 1 คัน แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ฝ่ายกองทัพรัสเซียนั้นบุกเข้าไปในหลายทิศทาง แต่ทหารยูเครนก็พยายามที่จะสกัดกั้นทหารรัสเซีย โดยที่ทหารยูเครนจะทำทุกวิถีทางที่จะหยุดผู้รุกรานหรือทำลายพวกเขา แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าทหารยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูง himars เข้าทำการโจมตีเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องของกองทัพรัสเซียที่ติดตั้งไว้บนรถ MTLB ในขณะที่เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องของทหารรัสเซียกำลังเปิดปฏิบัติการยิงโจมตีเข้าใส่ไม่รู้ว่ายิงโจมตีเข้าใส่ที่ไหนครับ แต่ว่าคงจะเป็นการยิงโจมตีเข้าใส่ทหารยูเครนที่อยู่ในแคว้นคูชรัสเซีย ในระหว่างนั้นเองโดรนสอดแนมของยูเครนก็ตรวจจับ พื้นที่และส่งพิกัดไปให้ฐานยิง ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงได้พุ่งทะยานเข้าใส่เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง ของทหารรัสเซียในแคว้นคูชอย่างแม่นยำ เป็นเหตุให้ เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องที่ติดตั้งไว้บนรถ MTLB นั้น ได้รับความเสียหายพังพินาศย่อยยับ ตามคลิปภาพที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนได้นำเสนอนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องของทหารรัสเซียนั้นได้วิ่งออกมาจากโกดังแห่งหนึ่ง หลังจากที่วิ่งออกไป และปลดปล่อยขีปนาวุธออกไปไม่รู้ว่าไปไหนครับ หลังจากนั้นก็ถอยกลับเข้าไป ในโกดัง หลังจากที่ทางรัสเซียได้นำเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง วิ่งถอยกลับเข้าไป อยู่ในโกดังแล้ว ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงของยูเครนก็พุ่งทะยานเข้าใส่โกดังดังกล่าวครับ โกดังก็พังยุบลงไปไม่มีการรายงานการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในฝั่งของทหารรัสเซียในครั้งนี้ การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 27 กันยายน 2024 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าทหารรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 649,170 นาย เสียชีวิตเพิ่ม 1,370 นายเมื่อวานนี้ รถถังถูกทำลายเพิ่ม 21 คัน รวมแล้วรถถังถูกทำลายไป 8,846 คัน รถเกราะต่อสู้ถูกทำลายไป 17,396 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 48 คัน ปืนใหญ่ถูกทำลายไป 18,678 กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม 58 กระบอก ระบบต้านอากาศยานถูกทำลายไป 961 ถูกทำลายเพิ่ม 2 เครื่องบินรุ่นต่างๆ ถูกทำลายไป 369 ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆ ถูกทำลายไป 328 ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลายไป 16,031 ลำ ถูกทำลายเพิ่ม 85 ลำ cruise missile ถูกทำลายไป 2,608 ลูก เรือรบถูกทำลาย 28 ลำ เรือดำน้ำ 1 ลำ รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลายไป 25,411 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 58 คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย 3,192 ถูกทำลายเพิ่ม 2 ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน นั่นก็เป็นการรายงานประ